ครับท่านใดที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์เรียนเชิญได้นะครับพรุ่งนี้ ครับสำหรับ นะฮะในภาพในงานวันนี้เราก็เข้าไปชมใน YouTube ได้นะครับพิมพ์ชื่อคุณพ่อตั๊น สิงห์อุปถัมภ์นะครับวันที่ 13 พฤศจิกายนครับที่วัดอีแงวนะเมรุวัดอีแงว เรียนเชิญผู้ที่ รับผ้านะครับช่วยกันเคลื่อนหีบศพ บ้านเลขที่500ผู้ที่ถือธูปถือตะเกียงครับใครที่ถือธูปตะเกียง เดี๋ยวสับเปลือ เดี๋ยวรอสับเปลือ รอสับเปลือครับ ในราชรถอยู่ไหนเนี่ยราชรถ อ๋อใส่รถไป
นี่หารถไปนี้
ครับใครมีรถนะเอาพวงหรีดไปนะครับพวงหรีดขึ้นรถไปเลยนะครับญาติพี่น้องลูกหลาน มีคันไหมรถคันนี้เอาไปที่เมรุนะครับ ผู้ที่แบกตู้พระธรรมครับเตรียมไปนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งคุณพ่อกันนะครับ ป๋าคนถือหรือถือธูปถือเกียงยังไม่ถือนะเดี๋ยว
เดี๋ยว
เขารออยู่นะ
ลูก ทูบตะเกียง
ลูก
คนโต
คนโต
ถือธูป
คนโตถือธูป คนโตถือธูปครับลองมาถือตะเกียงครับ มารับเลยครับ เอาธูปไปอย่างเดียวนะฮะธูปไปอย่างเดียวก็พอนะครับ ครับแล้วก็ถือตะเกียงคนรองถือตะเกียง คนถือรูปไปไหนแล้ว รูปอยู่ไหนเอ่ยใครถือรูป
นรด
<laughs> ครับค่อยๆขับไปนะครับรถ ค่อยๆไป ครับเรียนเชิญครับทุกท่านไปร่วมโยงหีบศพกัน แขกผู้มีเกียรติ ครับ
เอาใหม่เอาใหม่มันหล่นโอ้ยเนื้อจะกบเนี่ย โอ้ย
ลูดไปเรื่อยๆครับลูดไปเรื่อยๆ ลูดไปเรื่อยๆหงายมือหงายมือครับหงายมือ หงายมือ สวยจัง2 3 4
ตีไปฟางๆเลยตีวงฟางๆเลย
ป๋าเอามาเดินคนหลังอ่ะสวัสดีครับท่าน อ๋อส่งใช่ไหม 1 2รอบนี้ เหลืออีก1รอบ รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ รอบสามยาง สามแล้วนะสองอ่ะ อ๋อยางอีกรอบมะ อ่ะอีกรอบอ่ะ รอบนี้ป๋า ไปเลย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 ไม่ไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
มันจะแซงรถ มันจะลอกรอบ มันจะลอกรอบปกติมันอยู่เนี่ย มันไปแล้ว
ลูกหลานขึ้นมาเลยครับลูกหลานขึ้นมาเลย ลูกหลานขึ้นมา ครับครับเดี๋ยวเดินไปนู่นครับ ตรงนั้นมีที่ปักธูปไหมครับที่ปักธูปมีไหม ลูกหลานขึ้นมาครับลูกหลาน ลูกหลานขึ้นมาถือลูกพานขึ้นมา ฮัลโหล ฮัลโหล ของถวายพระ
โต๊ะที่ยายนั่งอยู่ในศาลา มีลิ้นชักก็มีซองเปล่าอ่ะ
เขายังไม่ถึง
เอามาเผื่อเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ฝรั่งนี่เขาอยู่ตรงไหน
ฝรั่ง
ใครอยู่ตรงนี้ไหม บ่าวเขาอยู่บ้านเขาอยู่ตรงไหนที่เขาอยู่
เขาอยู่ตรง ที่ทหาร
โอ้ โอ้ทูบหล่นใส่หัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้างหน้าลงต่ำนะครับข้างหน้าต่ำหน่อย โอเค
หันตีนมา หันตีนมา หันหัวไปหันหัวไป
หันหัวไปหันหัว
หัวไป เอาวางลงก่อนวางก่อน
ป่าทูนี่หล่น คุณพ่อมีลูกกี่คนครับ เยอะไหม
สามเมียค่ะ เมียแรกหนึ่งคนเมียที่สองเหลือห้าคนเมียที่สามเหลือสองคนค่ะ เมียที่สองตายหนึ่งเมียแรกตายหนึ่ง
คนมีความสามารถนี่ <laughs> คนหล่อ เรื่องปกติ
เนี่ย
แล้วพี่เป็น
เป็นลูกเขาค่ะ
ฮะ
เป็นลูกเขาค่ะ
เป็นลูกเขาเนาะ
คนโต
คนโต
คนที่สอง
อ๋อ
คนนี้เมียหนึ่งคนนี้เมียสอง
โอ้ ดีฮะ โอเค ใครโทรมา